งั้นไปต่อจักขามนาใช่ไหม
จักขามนาเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมเล็กเด็กวัดเพลงเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
นมัสการเจ้าค่ะ
จักขามนาสถุ หนังสือหน้า274นะ
เอกสาร11เจ้าค่ะ
การนิฏฐานจักขากำลังเกิด
เจ้าค่ะกำลังเกิด
ก็ต้องเป็นกามขาเกิดรูปขาเกิด
เกิด
อันนี้ไม่เขียนอะไรเลยนะ
ค่ะ
ต้องเขียนไว้หน่อยกามไปเท่าไหร่นะ
จากงามใจ
รูปไป กามไป4รูปไป3นะ สังทยะท่อนแรกแต่ มนาจักไม่เกิด ก็ต้องเป็นกามรูปที่เป็นปัจฉิ ใช่ไหม
เป็นปัจฉิ
แต่มนาจักไม่เกิด
ใช่ค่ะ
กามรูปที่เป็นปัจฉิ ก็ต้องปะฉินะตรงเนี้ย <laughs> เอกสารเขียนว่าไงฉบับนั้น
ชิปะอุ
อ๋อเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ปะฉิ ชิปะอุ
ชิปะอุ ค่ะ
เขียนว่าไงอันนั้นเขียนไว้ไหม
ชิปะอุค่ะ
ทำไมเอกสารนี้ผิดเยอะเลย ต้องเป็นชิปะอุเนอะ
เจ้าค่ะ
ชิปะอุ ชิปะอุ นั่นทำไมเขาแยกทำไมในตรงนี้
อ๋อเอกสารใหม่แก้แล้วครับเอกสารใหม่แก้แล้วครับ
ติหนึ่ง ติหนึ่งผลเสกขะสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจ
ชิปะอุ
เจ้า อาชิ
เล่มนั้นเขียนว่าไงเอกสารเล่มที่โยมถือกันนะ
ชิปะอุเจ้าค่ะ แล้วก็ ติหนึ่งผลเสกขะสามฉิกำลังเกิดในปัญจ ที่เรียกว่า
แค่นี้แหละใช่ไหม
วัฒนะ ปัญจ ค่ะ
อันมีจักขุเกิดได้ต้องบอกด้วย
จักขุเกิดได้ ไม่ได้บอก
มันเป็นปัจจัยอันนี้ก็ไม่ต้องมีเนี่ย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก รูปไม่มี
อัน นี้มีไหมที่เอกสารเนี่ย
ไม่ มีค่ะ
นี่ไม่ต้องมีหรอก
ไม่มีค่ะ
นะ แค่นี้
แค่นี้เจ้าค่ะ ก็เป็นสองบท
ท่อนที่สองมนาก็จะเกิดอันนี้ถูกต้องมนาก็จะเกิด
ในเอกสารนี้
ประกามรูป ปัญจะไปปัญจะอันนี้ก็ผิดอีกอ่ะ
เป็นปัญ จะ
มันสลับกันเนี่ยนะ
ปัญจะ
แล้วทำไมไปทำอย่างนี้พิมพ์มั่วหมดเลย
ปัญจะไปปัญจะ
ปัญจะไปปัญจะ
ค่ะ
มันมี ปัญจะไปปัญจะ แล้วก็ปัญจะไปอรูปไหม
ไม่มีค่ะมีปัญจะไปปัญจะอย่างเดียวค่ะ อุสี่ผลเสกขะสามเว้นปัจฉิมภวิกะอันมีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโอการภูมิ ที่เรียกว่าอุปทัคขณะสมังคี ของปัญจโอการปฏิสนธิจิต15เจตสิก
ไม่มีไปอรูปเลย
ไม่มีค่ะ
ต้องเติมเจ้าค่ะพระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์สอนออนไซต์เติมที่ไปอารูปอะกามรูปไปอารูปเจ้าค่ะพระอาจารย์
แต่ในหนังสือก็ไม่มี
หนังสือหน้า274ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
หนังสือเขาจะยึดว่า ปัจจุบันก็อยู่ภูมินี้อนาคตก็ ไปภูมิที่มีมนา แล้วก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ด้วยก็เลยยึดแค่ ปัญจะไปปัญจะนะ
ใช่ค่ะ
หนังสือก็ยึดแบบนั้น ดังนั้นก็ตามแบบนี้ไปก่อนตามหนังสือตาม เอกสารที่เห็น อ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะจักขายตนังอุปัชชติตัสสะมนายตนังอุปัชชิสติติจักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด มนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัจฉิมภวิกานังปัญจโวการังอุปปัชชันตานัง เตสังจักขายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังมนายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังสะจักขุกานัง อุปปัชชันตานังเตสังจักขายตนันจะอุปัชชติมนายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ จักขายตนะกำลังเกิดแต่มนายตนะ จักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้นอันมีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด มนายตนะก็จักเกิด ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิด ในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของปัญจโวกาละ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของปัญจโวกาละติเหตุกะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกลาภ374และ ปุถุชน4ผลเสกขะ3เว้นปัจฉิมภวิกะ อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของปัญจโวกาละ ปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมชกลาภ374องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
อืม
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
อืม ไปปฏิปุ ติปุ ให้อ่าน ไม่เงียบ
โยมเจ้าค่ะพระอาจารย์เวียนเทียนแล้วเจ้าค่ะ
หน้า274
หน้า274เอกสารหน้า12เจ้าค่ะ
มนาจักเกิด
มนาจักเกิด
เขียนนี่เขียนผิดหมดเลยทำไมไปเขียนอย่างนี้เข้าใจ เกี่ยวอะไรสองขา ขาที่ออก
เจ้าค่ะ
เป็นเขียนอนาคตกับปัจจุบันไว้ อนาคตเนี่ยคืออนาคตเนี่ยมนาจะเกิดสามภูมิ
เจ้าค่ะมนาจะเกิด3
ส่วนตรงกามจะไปกามนี่เขียนสี่
4เจ้าค่ะ
จะไปรูปนี่เขียนสอง
2
จะไปอรูปนี่เขียนสาม
อรูป 3เจ้าค่ะ
อันเนี้ยสองขาตรงเนี้ยสองขา
ใช่เจ้าค่ะ
ส่วน การตามไม่ต้องไปใส่ขมใส่ขาเพราะมันไม่เกี่ยวองค์ธรรม
เจ้าค่ะ
องค์ธรรมคือปัจจุบันเท่านั้น
เจ้าค่ะ
มนาจะเกิดนะ สังสยะท่อนแรกแต่จักขา ไม่ใช่กำลังเกิด
แค่กำลังเกิด
มันก็มีกำลังตาย
ตายบกพร่องแล้วก็เกิดไม่ได้เจ้า
ต้อง มีเกิดไม่ได้เติมกมดให้ มีครบหมดเลยถ้ามาสี่ก็มีครบ
ค่ะ
ส่วนสังสยะท่อนที่สองจักขาก็กำลังเกิดก็ ชัดเจนนะกามขาเกิดรูปขาเกิด
เกิดรูปค่ะเกิดเจ้า
กามขาเกิดรูปขาเกิด กามขาเกิดรูปขาเกิดที่จะไป คือปัญจขาเกิดไปปัญจนั่นแหละใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ในองค์ธรรมเขาไม่ได้ใส่เลยและจะ เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่เพราะมันเป็นปุคละไง
เจ้าค่ะ
ความจริงมันต้องใส่ โอเคนอกนั้นไม่อยากอ่านเลย
ค่ะ ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนะมะนายตนังอุปัชชิสติตัสสะจักขายตนังอุปัชชตีติ หรือว่ามนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด จักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังมนายตนังอุปัชชิสติโนจะเตสังจักขายตนังอุปัชชติ สจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง มนายตนันจะอุปัชชิสติจักขายตนันจะอุปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายและบุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด มนายตนะจักเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ เหล่านั้นกำลังเกิด มนายตนะก็จักเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชน4ผลเสกขบุคคล3ซึ่งกำลังตายใน30ภูมิ เว้นอกนิฏฐาภูมิที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้าย ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะ อันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะ อันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นคัพภเสยกะ ผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กัมมชกลาป3 6 สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสาม เว้นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอสัญญสัตตภูมิอรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทัคขณสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30ชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรก และปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามเว้นปัจฉิมภวิกะอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวกาลภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทัคขณสมังคีของปัญจโวกาลปฏิสนธิจิตห้าเจตสิก35กัมมชกลาปค่ะ
15 ปัญจโวการะ
ปัญจโวกาลปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมชกลาป374องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
ทุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
พี่นันทนาต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่โยมพมรพันธ์ไม่มา
ไม่มาเจ้าค่ะวันนี้
ไม่มาเฉยเลยนะ
ติดธุระครับ
ใช่ไหม
วันนี้ติดไปติดธุระค่ะ
ไม่มาเฉยเลยนะ โยมนันทนาใช่ไหม
เจ้าค่ะ อนุปู่เจ้าค่ะ ปัจจนิก
ปัจจนิก หนังสือหน้า
หนังสือหน้า310เอกสารหน้า13เจ้าค่ะ
สันนิษฐาน
นิฐาน จักขาไม่ใช่กำลังเกิด
ก็ต้องเป็น
จะ กำลังตายแล้วก็บกพร่อง3คนแล้วก็เกิดไม่ได้ อาสันกับอารูปเจ้าค่ะขาเกิด
ทางระยะท่อนแรกว่าไง แต่
มนาแต่มนาจักไม่แต่มนาจักเกิด
มนาจะเกิดก็แปลว่าต้องไปเกิดในภูมิที่
ที่มนาเกิดได้
มนาเกิดได้ ตรงนี้มันต้องเขียนละเอียดลงเลยนะ ต้องเขียนมาด้วย ในนั้นมีไหมไม่มี
ไม่มีเจ้าค่ะ
ต้องเขียนออกมาเป็นตัวเลขอ่ะ อย่างสังจานี่ก็ซอยไปเลยนะ กามขาตายไปสี่เนี่ย รูปขาตายไปสามอสันขาตายไปกามอรูปขาตายไปสองนะ แล้วข้างล่างบกพร่อง ไปกามอสันไปกามอรูปไปสามรูปไปสองใช่ไหม
ห้องไปกัน ใช่เจ้าค่ะ
ต้องเขียนมาด้วยมนาจักเกิดก็แปลว่าไปที่ไปกามไปรูปไปอรูปนั่นแหละมาหมดเลย มันก็เลยได้ อะไรนะ แต่ทำไมตรงนี้เป็นกลางขา ขาตายเฉยเลยนะเกี่ยวอะไร
ตรงนี้เป็นขาตายเจ้าค่ะสังจ่า
เป็นสังจะใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะเอกสารเป็นยัง
ก็สังจะก็มีไปครบทั้งสี่ แต่ว่าไปกามรูปอรูป บกพร่องไปกามได้อสันอรูปได้นะไปกามพวกนี้ คือไปภูมิที่มีมนาเกิดได้นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
มาหมดเลย องค์ธรรมสองบทนะดูผ่านสังเวชท่านที่สองมนา ก็จักไม่เกิดก็ต้องเป็น
ก็แต่ไม่เกิด
ปัจฉิ
ปัจฉิ
ปัจฉิในสังจาก็เป็นปะนิไป ส่วนอารูปเนี่ยจะมาสองขาเพราะว่าเป็นกมดของมนา
เจ้าค่ะ
ก็เลยเป็นอาชีนะ
เป็นอาชิมีสองขา
วิสัชนาก็ไม่ยาก สังจะอันนี้ก็รวมไปหน้าบกพร่องเนี่ยรวม
จาก ปกป้องกับกมด
กมดเนี่ยรวม
รวมกัน
แล้วก็ปะนิ
ปะนี้เป็นปัญจวการปรินิพพาน
อันนี้ก็ปัญโยกเรปรินิพพันตานัง
แล้วก็อรูเปปัจฉิมภวิกานัง
อาชีก็ อารูเปปัจฉิมาวิกานังโอเคอ่านแล้ว
เจ้าค่ะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะจักขายตนังนุปัชชติตัสสะมนายตนังนุปัชชิสติชิสติติจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอาจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนังนุปัชชติ โนจะเตสังมนายตนังนุปัชชิสติติ
ไม่มีตีตินุปชิสติ
นุปัชชิสติ ปัญจโวการเรปรินิพันตานังอรูเปปัจฉิมภวิกานังเตสังจักขายตนันจะนุปัชชติ มนายตนันจะนุปัชชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตาย และบุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่มนายตนะจะเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิและปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิ จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดมนายตนะก็จะไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชน4ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังตายใน30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิที่เรียกว่าพังคขณะสมังคี ของจุติจิต19เจตสิก35กรรมชรูปชีวิตนวกะกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะ อันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภสยกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภสยกะ ผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กามชกราบ3 6สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคล3เว้นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิต4เจตสิก30ชีวิตานวกะกลาภที่เกิด ในขณะแรก และอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวการะติเหตุกะจุติจิต9เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย ผลเสขาบุคคล3ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิต4เจตสิก30อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของอรูปาวจระจุติจิต4เจตสิก30องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมบทหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สารภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปปฏิปุ
คุณนุชา
ครับผม
คุณวรินทร์ทิพย์เจ้าค่ะ
ครับผม
ค่ะสาธุ
หน้าเท่าไหร่หนังสือ
หน้า310ครับเอกสารหน้า14ครับ การห้าหน้า14
การ
สันนิษฐานมนาจักไม่เกิด
ไม่เกิด
ใน
จะไม่เกิดก็
ปัจฉิ
ได้ฉีกกลุ่มเดียวครับ
ปัจฉิอย่างเดียว
ครับได้ฉีกใช่ครับได้ฉีกกลุ่มเดียว
ใช่ไหม ฉิ สองขาเนี่ย
ครับ
ต้องเขียนว่าฉิสาม
ฉี ฉีสา
กามรูปอรูปสอง
กามรูปอรูป
สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขากำลังเกิด
กำลังเกิด ครับ
ก็ต้องเป็นชีปะอุใช่ไหม
ได้ฉีปะอุครับได้ฉีปะอุ
อังสยะท่อนที่สองจักขาก็ไม่ใช่
ไม่ใช่กำลังเกิด ก็จะได้
เป็นขาตายกับกมดนั่นแหละ
ของกมดครับ
พอแยกปุ๊บก็จะเป็นปัปะชิปะนิ
ปะนิกับอาชิ
ปะนิเนี่ยกามรูปขาปรินิพพาน อาชิเนี่ยได้สองขาเพราะว่า อารมณ์เป็นกมดเลยได้สอง
ครับ
ก็เป็นอาชิไป
ครับ
วิสัชนาก็ขยายอย่างเดียวเพราะเราย่อ
ครับ
โอเคอ่านได้เลย
ครับปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะมนายตนังนุปัชชิสติตัสสะจักขายตนังนุปัชชติติหรือว่ามนายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาปัจฉิมภวิกานังปัญจโวการังอุปปัชชันตานังเตสังมนายตนังนุปัชชิสติโนจะเตสังจักขายตนังนุปัชชติปัญจโวการเรปรินิพพันตานังอรูเปปัจฉิมภวิกานังเตสังมนายตนังจะนุปัชชิสติจักขายตนังจะนุปัชชติเมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิมนายตนะจักไม่เกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิและปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิมนายตนะก็จักไม่เกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดองค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกราบ374และอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะจุติจิต9เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิต4เจตสิก30อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคี ของอรูปาวจระจุติจิตสี่เจตสิก30องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุครับ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ โอเคเกินไป6 นาทีนะ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาพร้อมกัน <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุอภยาปชาหุนตุอนีกาหุนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ สาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับขอบคุณพระอาจารย์
สาธุค่ะพระอาจารย์